ครับอะไรครับ
ต้องโฟกัสไม่ได้ มืด น้องเหนื่อยอะไรน้องอยู่ น้องเหนื่อยน้องเหนื่อย กี่โมงแล้วอะน้อง
ครับ
แจ็คไปแล้ว จริงให้หนูยืนโบกเลยไม่พี่อ้อยใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นไม่ได้ใช่ไหม พี่ออนจะยืนไหนแกขอทั้งตัว พี่ออนอยู่นะไม่ได้ใช่ไหม
พี่โป๊
ไหม
มาไหมครับ
เร็วๆเดี๋ยวเล่นตัวค่ะ บังตะพี
ไม่
วิ่งเข้าก่อนเดี๋ยวถ่ายให้เลย
ไปแล้วนะจะกลับแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวไกล
มาดิมา มาดิมา
เข้ามา
พี่อ้อยไม่ถ่ายหรอ
นะเจ๊เจ๊ของลูกเดียวนะเราจะได้ถ่ายยังพรุ่งนี้แกงเช้าเนอะ10 โมงพรุ่งนี้ใครจะมาส่งตอนเช้า10 โมงเนอะ เช้ามากเลยอะ เดี๋ยวจะให้นิ้งถ่ายต่อไม่ให้นิ้งถ่ายต่อ
แม่กับแกไม่เหมือนกันเลย
นิ้งถ่ายเร็วๆค่ะ อ่ะแม่ โอเคค่ะพี่อ้อยถ่ายบ้าง
แป๊บแป๊บคน
อ่ะรวมหมูหน่อยค่ะหมูหน่อยค่ะ
ต้องใครได้มา แล้วแกไปยืนข้างบน แกต้องลงข้างล่างปะ
ขอปูขอปู อ่ะเร็วหมู เอาเร็ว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 
ถือให้หน่อยดิ
ไอ้นี่ไม่ได้หรอ ถ่ายไม่ได้
เอาเข้าไปถ่ายรูปค่ะพี่อ้อยค่ะ
ไปค่ะ คู่อีกแล้ว
เอาจับได้ไหม เอาแต้วนะ แต้วนะคะแต้ว
เดินไปข้างหลังนะ เดินไปข้างหน้านี้ได้อีกนะ
อ้อยเดินไปดิ
เลยนั่งเลย
แม่นะคะ หนึ่งสองสามยิ้มไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
นี่เจ้าของกล้องเนี่ย
สองเดียวกัน
หนึ่งสองสาม โอ๊ย ไม่ลงละ ได้หรือเปล่า มันไม่ค่อยโฟกัสหรอกมันลุกอยู่
โอ้ยจับกันก็เดียวไม่ถึงแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว
ดูดิ
รถ ไม่มีเวลา ดูยางดิ
ไม่อยากเห็นแม่